อ่ะเป็นไงบ้างเราไม่ได้เห็นภาพนี้นาน ภาพที่ยืนคู่กัน
ไม่นาน
หมายถึงว่าในภาพของการที่ต้อง
เอ
อ๋อ
เป็นละครเป็นซีรีส์แล้วล่ะอะไรอย่างนี
อเข้มคิดอะไรอยู่ลูก
้
ในละครซีรีส์ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ โหหลายปีเหมือนกันนะ2 ปีได้ครับ2 ปีที่เราไม่ได้แบบเข้ามาทำงานร่วมกันแบบจริงจังเลยในเรื่องของการถ่ายทำหรือว่าการที่แบบเราต้องแบบ ทำงาน ก็นานครับก็นานแต่พอได้มาทำก็เหมือนแบบจูนกันติดได้ไวเพราะว่าด้วยจังหวะด้วยอะไรเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า
ว่าเป็นยังไง
เป็นยังไงใช่ครับ
ค่ะ
ต้องรื้อฟื้นอะไรบ้างอ่ะ
คือครั้งนี้คือตัวมุกกับเข้มอ่ะเราอาจจะไม่ต้องรื้อฟื้นอะไรกันมากเพราะว่าเราเล่นกันหลายเรื่องแล้วแต่ว่าอาจจะปรับจูนในเรื่อง character ที่เราเล่นด้วยกันในเรื่องนี้ค่ะครั้งเนี้ยเรากลับมาในแบบที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเริ่มต้นตั้งแต่แรกเราจะกลับมาในแบบที่ คนห่วงใยกันอาจจะไม่ได้เหมือนละครก่อนหน้านี้เราอาจจะรักกันหรืออะไรขนาดนี้มาตั้งแต่เริ่มเลยแต่ว่าอันเนี้ยคือความเป็นห่วงซึ่งกันและกันแล้วก็เชื่อว่าถ้าแฟนๆดูอ่ะจะรู้สึกเป็นกำลังใจให้เราสองคนว่า
ครับ
เฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะแบบบอกความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรแบบนี้ค่ะก็จะได้เห็นในเชิงนี้ในเรื่องนี้
แล้วเราคิดว่าพลังของความเป็นเข้ม-มุกดานี่มันจะกลับมามันจะ comeback ได้ขนาดไหนยังไงเพราะหลายคนรอคอยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าความรักครั้งนี้มันยากครับ ความรักครั้งนี้ในซีรีส์มันค่อนข้างที่จะใช่ครับมันค่อนข้างที่จะมี
แจ้งให้ทราบเลย
ภาวะที่เราต้องแบบ ต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยครับแล้วคนการกลับมาครั้งนี้มันเหมือนแบบการแบบเอาใจช่วยอย่างที่มุกบอกแหละครับว่าในเรื่องของผลงานของเราที่เราจะสื่อสารมันออกมา เราก็ค่อนข้างที่จะต้องดูแลตัวละครของตัวเองให้ดี ซึ่งบททำออกมาก็ค่อนข้างที่จะสนุกมาก
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนจะชอบ มันก็คงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในเรื่องของ character ที่เราได้รับ
อืม
หลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้เห็นมันอาจจะไม่ได้แบบโรแมนติกมากไม่ได้หวานมาก
อืม
ไม่ได้แบบ อยู่บนเตียงมาก
อ่า
อ่ะมันจะประมาณไหนมวลในเรื่องเนี้ย
หมวดในเรื่องนี้แค่ว่ามันเป็นความรักที่ต้องเอาใจช่วย เพราะว่า เรา background ของตัวละครเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอโตมาเราก็อยู่ด้วยกันความใกล้ชิดความการดูแลกันการเอาใจใส่กันมันมีในเรื่องของ การกระทำซะมากกว่าเรื่องของ
อืม มาพูดเลยว่าฉันชอบเธอนะฉันรักเธอนะแต่ว่าการแสดงของเราทั้งสองคนที่มีต่อกันระหว่างทางเนี่ย
ใช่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  มีมากกว่า ครับ
มันทำให้เห็นตลอดว่าสองคนนี้เอ๊ะ มันดูเป็นห่วงกันตลอดเวลานะอะไรอย่างเงี้ย
มีกลิ่นมีกลิ่น
อย่างเมื่อกี้มุกดาบอกว่าต้องให้กำลังใจในความรักของเขาทั้งคู่ทำไมถึง ใช้คำนี้เพราะว่าอะไรมัน
เพราะว่าต่างคนต่างไม่พูดค่ะ <laughs> แล้วก็มีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างในเรื่องด้วยคือในเรื่องเนี่ยจะมีปมหลายๆปมที่ทุกคนจะได้เจอในเรื่องอะค่ะค่อนข้างเยอะมากๆมันก็เป็นหนึ่งอุปสรรคเล็กๆที่มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เราไม่บอกความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
เออ อืมอ่ะแล้ว moment ในฉากโรแมนติกมันจะประมาณมวลไหน
มวลอยู่ในสภาวะที่มันแบบ โห
เทาๆดำๆเนี่ยเหรอ
มันไม่เทาอ่ะมันอยู่ในภาวะที่แย่มากๆแล้วถึงสถานการณ์ที่มันต้องพูดแล้วอ่ะพูดเลยอย่างเงี้ย ค่ะ
ถ้าเอาเข้าใจง่ายๆคือถ้าเกิดไม่มีเรื่องความรุนแรงหรือว่าเรื่องที่ต้องแบบ
ครับ
ต้องแบบถึงขั้น เสียชีวิตหรือว่าขั้นที่แบบมันรุนแรงขนาดนั้นมันก็คงไม่ได้บอกความรู้สึกต่อกัน
อืม
ใน part ของความโรแมนติกมันจะแบบเก็บงำของตัวเองมาจนกระทั่งแบบความอันตรายมันมาอยู่ใกล้คนที่เราเป็นห่วงมากๆเราถึงจะรู้ว่าโอ้โหเราขาดเขาไม่ได้ เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้เขากลับมา
อืม
อยู่ในความปลอดภัยแล้วก็อยู่ในสายตาเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าพี่เตรียมหมอนไว้พี่ก็ทิ้งหมอนไม่ได้เลยไม่ต้องจิกรอ
คือเอาหมอนปาทีวีแทน
ไม่
ต้องรอดู
ไม่พี่จะกำอย่างนี้ไว้ตลอดเราก็แบบ
ต้องรอดูใช่ใช่
โมโหแทนเหรอ
โมโหแทนอึดอัดแทน
ใช่ใช่
อะไรวะ
ช่วงที่
พอถึงพูดปุ๊บพี่ค่อยคว้าง
ใช่ช่วงที่ดูผมว่าต้องเปิดแอร์ให้แบบ
ฉำๆเพราะหัวร้อนเหรอคะหัวจะร้อน
เย็นๆเล่ยฉ่ำๆเพราะว่า ผมว่าความ เล่าร้อนในเรื่องราวอ่ะมันจะทำให้พี่แบบ
อ๋อเราร้อน
<coughs> ให้พี่แบบ เอาใจช่วย
เอ
ใช่ใช่อาจจะมือเปียกได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ เอา ลุ้นไงลุ้น
ลุ้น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 
คิดไปไกลแล้วเราอ่ะ
จริงๆมันมีความกังวลไหมเพราะด้วยความที่คู่เราอาจจะมันปฏิเสธไม่ได้มันเกิดมาจากความจิ้นความฟินความ
ลุ้นลุ้น
เออแต่เรื่องเนี้ย
แต่พอมาเรื่องนี้มันรู้สึก
มันอะความอึดอัดอะความสัมพันธ์มันอึดอัดอะเออ
8 EP เมื่อไหร่จะรักกันอย่างเงี้ยมัน
ผมว่าคนจะเอาใจช่วยแบบนี้มากกว่า
อืม
อ่า
แบบนี้มากกว่าแบบนี้มากกว่า
ในการทำงานมันต้องปรับกันยังไงบ้างอ่ะให้เพราะว่าเคมีมันต้องเปลี่ยนไปด้วยอะไรเงี้ยในเรื่องของตัวละครเข้ามาปุ๊บ
เยอะ เยอะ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 อยู่เหมือนกันครับเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าด้วยตัวละครของมุกเองมุกก็ต้องแบบดูแลเส้นเรื่องของตัวเองให้แบบชัดเจนมากๆในเรื่องของฝาแฝด เรื่องของผมผมก็ต้องแบบ support ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้อะไรเงี้ยครับมันวิธีการทำงานด้วยการวางตัวละครการทำการบ้านของตัวเองก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบลงรายละเอียดให้มันลึกกว่า ที่เคยทำมาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะการกลับมาในบทมาเป็นเข้มและมุกดาค่ะมันมีความคาดหวังของคนดูที่รออยู่แล้วเนาะที่เรากดดันไหมคะ
ทำ ถามว่ากดดันไหมมุกว่าทุกๆผลงานมันมีความกดดันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอย่างที่เราพูดไปเสมอว่า ผลงานทุกๆผลงานน่ะเราอยากให้ทุกๆคนแบบสนุกและ enjoy กับมันคือสนุกไปกับเนื้อเรื่องคือคาดหวังไหมพูดตรงๆทุกที่คาดหวังหมดแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนสนุกกับการดูมากกว่า ดูแล้วก็ enjoy ไปด้วยกันแล้วก็ ดูอะไรที่มันใหม่ๆที่เราต้องการนำเสนอออกมาให้ทุกคนได้เห็นหลายๆมุมมองในการแสดงค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามชมค่ะ
อ่า อ่า
เข้มหน่อย
เข้มเหรอครับ
กดดันมะความเป็นเข้ม-มุกดาคนคาดหวัง
ไม่กดดันครับ คือเราเข้ามาด้วยความตั้งใจที่อยากจะสร้างผลงานให้กับตัวเองในเรื่องแรกที่เราได้มาอยู่ที่นี่ เราก็ค่อนข้างที่จะ รู้สึกอยากจะพัฒนาเพิ่มเติมในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความรู้สึกตัวเองภาวะความรู้สึกอะไรเงี้ยความกดดันมันก็จะผมว่าของผมมีน้อยเพราะว่ามันไปโฟกัสที่การทำงานทั้งหมดแล้ว ผมอยากแบบทำงานของผมในครั้งนี้ออกมาให้ทุกคนได้เข้าใจว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถพัฒนาได้ไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับความกดดันมันก็เลยน้อยแต่อยากให้ทุกคนได้ดูไหมอยากให้ได้ดูเพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเราสองคนด้วยแล้วก็ใหม่ๆสำหรับ พี่ๆทีมงานนักแสดงของสถานีด้วยอะไรเงี้ย
ซีเรียสเรื่องตัวเลขไหมแบบว่าเรตติ้งอะไรอย่างเงี้ย
ตัวหนูอะหนูอะไม่ได้ซีเรียสค่ะอย่างที่บอกว่ามุกอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วดูแล้วก็สนุกไปกับมัน ก่อนคือทุกทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องของอย่างอื่นแต่มุกอยากให้แบบทุกๆคนสนุกกับมัน
ให้ความเครียดเรื่องนี้เป็นของผู้บริหารดีกว่า
อ๋อเราเสร็จแล้ว8 EP เราครบแล้ว
รับผิดชอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออเออ
ในเรื่องของการทำงานของตัวเองเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรเราก็เอา
เออ
โยนไปเลยโยนไปทางนู้นเลย
ครับผมผู้ใหญ่ก็
แบกรับไป
อยากให้พวกผมทำอะไรเพิ่มเติมบอก
เออก็เมื่อกี้เข้มกับมุกดากับพูดประมาณว่าไม่อยากภาพจำที่ผ่านมา
ทำให้ได้
ให้ลืมไปให้กลับมาจำภาพนี้ใหม่เพราะว่ามัน
จริงๆก็ยังคงเก็บในความทรงจำแหละครับผมว่ามัน
เป็นอะไรใหม่ๆ
อืม
ไม่สามารถที่จะลืมอะไรได้หรอกแต่ก็ให้มันเป็นชุดความคิดใหม่ๆความชุดความรู้สึกใหม่ๆที่จะได้เจอเราสองคนในอีกเวอร์ชั่น
อืม ในอืม
อีกรูปแบบหนึ่งเวอร์ชันนี้ก็อาจจะแบบโตมากกว่าปีที่แล้ว
อืม
มากกว่าเรื่องที่แล้วมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คิดว่าเรื่องนี้มันเปิดโอกาสให้คู่เรายังไงบ้างให้ทุกคนได้เห็นมุมไหนมุมใหม่ๆ
มันก็คง
เปิดโอกาสให้เห็นการแสดงใหม่ๆก็มุกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มีการเล่าเรื่องที่แปลกใหม่ในแบบที่หลายๆคนไม่เคยเห็นว่าเราจะเล่น acting แบบเนี้ยออกไปในแบบใดคืออย่างที่บอกว่าพอคาดเดาไม่ถึงอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเล่นยังไงก็เลยคิดว่าพอทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆอะทุกคนก็จะรู้สึกว้าวเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเล่นแบบนี้ได้ด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะได้เห็นการเติบโตของเราทั้งคู่ในอีกแบบหนึ่งค่ะ
เข้มเป็นไงบ้างอยาก
ครับ ก็คงจะได้เจอเข้มในเวอร์ชั่นช่องวันครับ <laughs> มันก็คงแบบเป็นอะไรที่
เวอร์ชันจังหวัดเป็นไงก่อน
จะไม่พูดเลย เอาเป็นนักแสดงช่องวันเหรอ
ครับเป็นแล้วครับเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
ตกใจว่ะ
ก็จะได้เห็นว่าเรา ตกใจอะไรเราคุยเรื่องนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่หนุ่มเป็นความแค่นี้ไง
เอานึกว่าไม่ได้ใส่กันเลย
เออมันยังไม่เซ็นนึกว่าแบบว่าเออ
อ๋อก็นี่แหละครับ
แวะเวียนมาเฉยๆอ๋อรถติดไม่มีปัญหานะอโศก
เรื่องนี้ ก็จะได้เห็น ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
อ๋อมาได้มาได้
ใช่ก็
เออ
นี่แหละครับก็จะได้เห็นผมพูดอะไรผิดไหม
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดเหรอ
แต่ถ้าเอาแต่
โอเคโอเค
acting เรากำลังทำให้พี่เข้าใจว่ามันต้องมีอะไรซ่อนเร้น
อ๋อ ก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆคือพอมาอยู่ที่นี่เรา เขาเรียกว่าอะไรในการต่อรองในการพูดคุยกับผู้ใหญ่เราก็ค่อนข้างที่จะ
เรื่องบท
มีความเป็นตัวเองในการที่อยากจะทำว่า ผมอยากจะทำอะไรมากขึ้นผมอยากจะมีรูปแบบไหนรูปแบบไหนมันก็คงเห็นอะไรที่มันแบบ ต่างจากเดิมบ้างอะไรเงี้ย
อะอย่างปีหน้าเราอยากเล่นอะไรถ้าต้อง test ช่องวัน
ต้องดู character เลยครับต้องดูเรื่องราวว่าเรื่องราวที่จะเข้ามาหรือว่าบทที่จะเข้ามาหาเราในเรื่องต่อไปเนี่ย เราอยากจะทำมันไหมเพราะผมเชื่อว่า ทุกๆองค์กรมีงานของตัวเองที่ดีทุกๆที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันตรงกับจริตที่เราอยากจะทำตรงกับสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอในความรู้สึกของการถ่ายทำก็ จะลองพิจารณาแล้วก็ลองรับดูครับ
อย่างมุกดาในฐานะนักแสดงช่องวัน ใช่ไหม พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า เป็นไงบ้างเราปีหน้าเราอยากเล่นบทแบบไหนหรือยังไง
ผมเปิดหัวเหรอครับผมเปิดหัวให้แบบอยากรู้เหรอครับ
จริงๆคือจริงๆบทแบบไหน
เข้มดูเหมือนทำผิดนะ
จริงๆบทแบบไหนได้หมดค่ะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
มันแปลกใหม่สำหรับเราเพราะว่ามุกอะไม่มีในหัวหรอกว่ามุกอยากเล่นอันนี้อันนี้อันนี้แต่ว่าถ้าส่งบทมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราไม่เคยเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นตัวละครเนี้ยอันเนี้ยคือตัวเลือกในแบบที่มุกรู้สึกว่ามุกใช้เลือกในการรับงานค่ะก็อยากเล่นในสิ่งที่รู้สึกว่ามันใหม่สำหรับเรา
รู้สึกไงว่ากับเสียงในหัวกับในเน็ตรู้สึกว่าอยากให้คู่กันแต่คนรู้สึกว่าอยากให้แยกกันตรงนี้เรามองยังไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะคือเราอยู่ในวงการเนาะเราแบบ
ครับ
เนี่ยตอนนี้เข้มกำลังทำให้พี่รู้สึกว่ามันมีอะไร
ใช่ เสียงในหัวผมมาเยอะมากเลยตอนเนี้ยผมแบบ
เออยังไงพูดมาจากมาลูกพูดมาจากมา
เชี่ย พูดได้ปะวะ
พูด
ทำได้ปะวะ
พูดมาแล้วว่า
อะไรอะ
ไม่เอานะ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 เอา
ฉันเริ่มกลัว
เป็น
ฉัน
นะ
ไงบ้าง
พูดอะไร
หลายคนรู้สึกว่าอยากให้คู่กันเลย
แต่บางคนก็อยากว่าเฮ้ยลองแยกกันดูบ้างก็ได้
เออเมื่อกี้มุกดายังตอบไม่จบเลยเอาตอบไม่จบก่อนมุกดา
ฮะ
มุกว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการบันเทิงเนาะแล้วอยู่ด้วยกันด้วยเพราะ
เออ
อะ
ฉะนั้นอ่ะการที่เราจะมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกและการที่เราจะเจอเคมีใหม่ๆมันก็ไม่แปลกมันก็วนเวียนเป็นวงกลมแบบนี้เรื่อยๆค่ะแต่ว่าที่สำคัญก็แค่อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็
เออ
support เราทั้งคู่แค่นั้น
เข้มดูเป็นไงบ้าง
ตาลอยมากเลยตอนเนี้ย
แค่มีเรื่องในหัวบอกมาเลย
ตาลอยมาก
เอาเสียงในหัวออกมา
เอามาทั้งเรื่อง
ไม่ม
น่ากลัวีว่ะขอออกจากเฟรมก่อนได้ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอามุกดามาเป็นคู่กัน
ไม่มีไม่มี เดี๋ยวมันเลยเถิดครับเดี๋ยวมันเลยเถิดเพราะพักหลังๆผมก็แพ้เสียงในหัวตัวเองบ่อยมากเลยกัน
อะไรไงบ้างเสียงในหัวเรารู้สึกยังไงบ้างหลายคนรู้สึกว่า ใจหนึ่งก็อยากให้คู่กันอีกใจหนึ่งรู้สึกว่าได้อยากได้เคมีใหม่ๆตรงนี้เข้มมอง
จริงๆ ความเป็นเข้มมุกมันไม่ได้หายไปจากไหนหรอกครับมันก็ยังคงอยู่ไม่ ได้ต่างไปจากเดิมทั้งถ้าเกิดว่าในเรื่องผลงานถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันตรงกันเราก็คงได้เล่นร่วมกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเคมีบางอย่างที่เราต้องไปคู่คนอื่นที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นเราอยากแบบทำงานในรูปแบบที่เราอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าไม่แปลกไม่แปลกครับไม่แปลก
อ่า
อ่ะ ให้กำลังใจแม่หนิงก่อน
พี่หนิงเป็นไร
ดราม่าตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างแม่ ตี แม่หนิงเจอดราม่าเยอะเลย
เจอดราม่าอาทิตย์ที่แล้วโดนคนโกงอาทิตย์นี้โดน
ฮะ
เรื่องพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์
ฮะ
เออ
เขาร้องไห้อยู่
เออ
แม่ร้องไห้ร้องห่มเธอไม่รู้แม่ว่าแม่ร้องไห้เหรอ
เข้มบอกเข้มยังไม่รู้เรื่อง อัปเดตยัง
ไม่อัปเดตค่ะไม่อัปเดต
ยัง ยัง
เออแม่ได้อัปเดตกับชีวิตกับแม่บ้างไหมกับพี่หนิงบ้างไหม
ยัง ตอนนี้ยังเลยค่ะ
ผมวันก่อนผมก็กินข้าวกับแม่กับนิริน
แต่ว่า
แม่ยังไม่ร้องไห้
เหตุการณ์วันนี้
ก็
วันนี้แม่ยังไม่ร้องไห้
แต่ยังไม่มีเรื่องนี้
คุย
วันนี้แม่ร้องไห้แล้ว
อ๋อ
เจอสารแปลกปลอมในผลิตภัณฑ์
ฮะ
ที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์
เออ ใช่เพราะช่วงนี้ก็คือมีแต่เรื่องรุมเร้าเข้ามา
อยากให้กำลังใจแม่หน่อย
อ๋อ
ก็ อยากเป็นกำลังใจจะเป็น
ว่างเลยสายตาตอนนี้คือก็เป็นกำลังใจให้แม่จ๋านะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุและผลของมันแต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลเราก็ยังคง
อืม
อยากถ้าเกิดว่ามีอะไรเร่งด่วนที่เราสามารถช่วยได้เราจะไปอยู่ตรงนั้นในทันที มัน
ค่ะ
มันทำให้ผมอยากไปตอนนี้เลย
อืม
จริง
เป็นห่วงเลยใช่ไหมเป็นห่วง
ไม่เพราะว่าเพิ่งรู้จริง
ๆใช่เพราะว่าตอนที่ผมกินข้าวกันน่ะเราคุยกันแค่อนาคตนิรินทร์เขาอยากเป็น
ๆเป็นศิลปินศิลปิน
เคป๊อปอ่ะเป็นนักร้องอ่ะที่
ไอดอล
ศิลปิน
เขาแบบใช่อยากเป็นไอดอลอ่ะไม่ได้คุยเรื่องอะไรเลยก็จะคุย
ไอดอลไอดอล
อืม
ให้แบบเรื่องน้องน้องตอนนี้น้องอยากเดบิวต์นู่นนี่นั่นก็ไม่เลยไม่รู้
เรื่องเพิ่งเกิดเรื่องเพิ่งเกิด
รายละเอียด เรื่องมันเกิดไปเราไปหาแม่กัน
เออทำงานก่อนทำงานก่อน
ได้เสร็จหลังจากนี้เดี๋ยวไปได้
เข้มแข็งเข้มแข็ง ผมว่าปัจจุบันน่ะพอเขาทุกอย่างในเรื่องของความแรงอะนะความแรงของพี่หนิงอะ soft ลงมากเลยนะเขาใจดีมากเขาแบบอยู่หน้าสื่อเขาไม่ได้คิดแค้นหรือว่าคิดเอาเปรียบหรือว่าคิดแบบอะไรกับใครแล้วอะ หมายถึงว่ามันก็ไม่เคยมีหรอกแต่ว่าภาพสื่อที่มันดูรุนแรงสำหรับเขาอะมันหายไปแล้วความใจร้อนความแบบ ขี้วีนความแบบอันนี้มันหายไปหมดแล้วผมเลยไม่รู้ว่าอ้าวพอมันหายแล้วทำไมมันถึงมีคนที่แบบจะมาทำร้ายเขาไม่ดีไม่ดีเลย ใช่ ใช่ใช่ใช่เป็นกำลังใจให้ครับ
โอเคครับ
โอเค
ค่ะ